Brave new world. 愛だとか夢だとか形のない不確かなも
ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทดสอบเกมใหม่กันอีกยาวๆหลายๆเกมนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสพอดีแอดก็อยากจะ Happy Christmas กับ คุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ โดยการพาไปรับรางวัลมากมายนะครับรับรางวัลมากมายเลย ก็วิธีการรับรางวัล ก็แอดจะให้ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ ปัดจอนี้ขึ้นก่อนนะครับ ปัดจอ starseed นี้ขึ้นก่อน แล้วก็คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็แตะเข้าไปที่ช่องค้นหาของ Google นะครับ แตะเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า โค้ดรางวัล starseed พิมพ์ตรงนี้เข้าไปนะครับ พิมพ์เข้าไปเลย พอพิมพ์เสร็จปั๊บค้นหาแล้วเนี่ยมันก็จะโผล่เป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไป เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลยนะครับ ทุกเว็บนะครับมีแจกรางวัลหมดเลย ทุกเว็บนะครับ เดี๋ยวที่ นี่ตั้งแต่เว็บนี้เลย นี่ เว็บนี้ เว็บนี้ เว็บนี้มีรางวัลให้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีซ้ำนะครับ อาจจะมีซ้ำขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะกด คลิปไหนก่อน กดเว็บไหนก่อนแต่แอดแนะนำว่าเอาเว็บนี้ก่อนก็ได้กัน อันนี้นะฮะ อันนี้ ที่เว็บที่2ก่อนนะครับ เว็บที่2เนี่ยนี่ครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ เลื่อนไปข้างล่างเห็นไหมครับ มันจะมี โค้ดเกมของ นี่ฮะ starseed Asnia Trigger เนี่ยเยอะเลย เยอะเลยนะครับ ก็ก๊อปไปนะครับ นี่ทั้งหมด เนี่ยไล่ไปเลยยาวไปเลยเนี่ยยาวเลยมาถึงนี่เลย นะกว่าหลายสิบโค้ดอยู่ทั้งหมดเนี่ยมัน60กว่าโค้ดเกือบ70โค้ดนะครับ แต่ว่ามันกระจายกันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าโค้ดทั้งหมดเนี่ยเขาจะให้มาเป็นสัปดาห์ละ1โค้ด1โค้ด1โค้ด นะฮะ สัปดาห์ละ1โค้ด1โค้ดเลยเนี่ยเรียงกันมาเป็นรายวันเนี่ยเพราะฉะนั้น มาถึงตอนนี้มันก็เลยเยอะ แต่ว่าก็มีหลายเว็บเนี่ยครับ 3-4 เว็บเนี่ยเขารวบรวมมาให้ วิธีการก็คือให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับนี่ฮะเนี่ยโค้ดตัวเข้มๆนี่นะครับนี่ตัวเข้มๆนี่นะครับ ให้แตะค้างไว้นะครับ แตะค้างไว้ที่ตัวเข้มนี่เห็นไหมครับ พอแตะไว้ปั๊บมันจะเป็นแถบตีปืนไว้ให้เลยในมือถือก็ทำได้นี่แอดทำใน แท็บเล็ตของ Mi Pad 6นะครับ ใน มือถือก็น่าจะทำได้ลักษณะเดียวกัน เพียงว่าตัวมันจะเล็กกว่าแค่นั้นเองนะพอแตะเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าคัดลอกเห็นไหมครับ มันจะมีแถบโผล่มาตรงนี้เนี่ยตรงนี้คัดลอกนะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แตะปั๊บค้างไว้มีคัดลอกใช่ไหมฮะแตะที่คัดลอกเลยนี่พอแตะคัดลอกเสร็จปั๊บ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆครับค่อยๆแตะค้างแล้วก็ปัด เอาหน้าจอ starseed ขึ้นมานะครับ ปัดเอาหน้าจอ starseed ขึ้นมาแล้วก็ แตะตรงนี้เลยเนี่ยตรงหน้าโฆษณาไม่ใช่ นะฮะแตะตรงหน้า ไม่มีขึ้นมา ปกติมันจะมีหน้าโฆษณาขึ้นมาเราแตะไปนะใช้ได้นะครับในกิจกรรม ไม่ใช่ อันนี้ถ้าตรงนี้มันไม่มีขึ้นมาก็แตะตรงนี้ครับ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆครับ แตะตรงนี้เลย นี่นะฮะ เนี่ย แตะตรงนี้เลยนะครับตรง3ขีดเลยนะครับ แตะเลยนะครับ แตะเสร็จแล้ว นี่มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปที่ตั้งค่าแสดงผล ตั้งค่าแสดงผลนี้ก็ได้นี่ครับแตะตรงนี้ นะฮะแล้วก็คุณผู้ชมก็มาแตะที่บัญชี นะครับพอแตะบัญชีเห็นไหมครับ มันจะมีใช้คูปองให้แตะนี่เลย แตะคำว่าแตะเพื่อไปนะครับแตะปั๊บมันก็จะออกมาหน้านี้ นะฮะพอออกมาหน้านี้ปั๊บคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เรา Copy มาแล้วแตะเข้าไปเลยเห็นไหมครับตัวที่เรา Copy มามันจะโผล่ตรงนี้ เห็นไหมฮะแตะเลยปั๊บ แล้วก็กดส่งนะฮะ กดส่ง ทีนี้ของแอดเนี่ยคูปองพวกนี้แอดใช้ไปหมดแล้ว มันก็จะขึ้นว่าคูปองนี้ถูกใช้ไปแล้วในกรณีนี้ถ้าเกิดเราใส่แล้วนะฮะรหัสนี้เราใส่ไปแล้วมันซ้ำอ่ะ มันซ้ำมันจะไม่ขึ้นมันจะให้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อ1 ID นะครับ1ครั้งต่อ1 ID นะฮะเพราะฉะนั้นของแอดก็เลยใช้ไม่ได้มันเป็นครั้งที่2มันซ้ำก็โอเค Enter ออกไปแล้วก็แตะนี้ครับแตะเสร็จแล้วปั๊บ ก็มาแตะที่ เครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องหมายลบนะครับนี่ฮะแตะปั๊บลบนี่ออก แล้วก็ไล่ขึ้นไปปัดอย่างเงี้ยสลับกันไปอย่างนี้ครับเนี่ยครับ เมื่อกี้เราเอารหัสที่1ใช่ไหมครับโค้ดบนที่1นะเราก็ไปแตะโค้ด2แล้วก็คัดลอก แล้วก็ปัดไปเอา starseed ขึ้นมา โค้ด2ของแอดก็ใช้ไปแล้วนะครับของคุณผู้ชมถ้ายังไม่ได้ใช้มันจะขึ้นหมดเลยจะขึ้นใช้ได้หมดทุกอันเลยนี่ฮะอันนี้นะครับ นี่ฮะไล่ไปให้ครบทุกอันเลยนะครับเนี่ยไล่ไปครบทุกอันเลย คุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะได้ คูปองรับสมัคร ของ starseed เนี่ยคูปองรับสมัคร Android เนี่ยนะครับประมาณ300ใบนะครับ300ใบบวกลบนะฮะเพราะว่าจะมีบางใบที่มันหมดอายุแล้ว นะฮะมันใบมีบางใบที่หมดอายุแล้วเพราะว่าเรามาพบมันช้าไปหน่อย นะฮะเพราะว่าบางใบมันก็เลยไปอ่ะอันนี้1เว็บแล้วนะครับ ต่อไป อันนี้เว็บแรกนะครับหรือคุณผู้ชมจะใช้เว็บนี้ก่อนก็ได้นะครับเว็บนี้ก่อนก็ได้เหมือนกันเลย นี่ฮะแต่ละเว็บเนี่ยโค้ดมันจะคล้ายๆมันมีบางส่วนที่ซ้ำกันแต่ว่ามีบางส่วนที่ไม่ซ้ำกัน เพราะนั้นของแอดเนี่ยลองหมดทุกนั้นเลยทุกเว็บเลยนะครับ ที่ซ้ำกันก็ช่างมันอดทนเอาหน่อยเนี่ยคัดลอกเลยครับแตะค้างคัดลอก แล้วก็มาเนี่ยพอรหัสขึ้นปั๊บส่ง ของแอดใช้หมดแล้วไง นะแล้วก็ลบรอไว้เลยลบให้ว่างรอไว้แล้วก็ปัดไป นี่นะคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับไล่ไปให้ทุก เนี่ยทุกเว็บเลยนะครับเนี่ยเว็บ must play นี่ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเว็บ must play นี่ก็ใช้ได้ แตะเข้าไปเลย นี่ฮะเว็บ must play เนี่ยเราก็เลื่อนไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะแยกโค้ดไว้เนี่ยแยกโค้ดไว้ด้วยนี่เห็นไหมครับเนี่ยบางโค้ดอาจใช้ไม่ได้เนื่องจากจำกัดจำนวน เห็นไหมฮะ นี้อัปเดตวันที่24เดือน12เนี่ยเมื่อวันที่24ธันวาคมเมื่อวานนี้เองอันนี้คือโค้ดล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับจะได้รับตั๋วสมัคร Procyon พิเศษ5ใบ หมดอายุวันที่9มกรานี่ไงนี่มันจะมีวันหมดอายุใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นบางโค้ดจะหมดอายุก็ไม่เป็นไรครับเราลุยทั่วเลย อัดทุกอันนะครับอัดทุกโค้ด นะฮะ ได้มั่งไม่ได้มั่งแต่มันได้มากกว่าไม่ได้นะครับ เนี่ยนี่ของแอดใช้ไปแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ทั้งหมดกี่เว็บแล้วเนี่ย3เว็บแล้วใช่ไหมแล้วก็แตะกากบาทไปกลับมาหน้านี้ใหม่ นะฮะ เนี่ยหรือใครจะเข้าไปที่ทาง Facebook นี้ก็ได้นะครับแต่แอดไม่ได้เข้าแล้วมันซ้ำแล้ว4เว็บข้างบนก็เต็มหมดแล้ว แล้วก็เว็บแรกเลยนี่เว็บแรกเลยอันนี้แอดยังเก็บโค้ดไปไม่หมดแอดจะมาลองทำให้ดูเว็บแรกเลยเนี่ย นะฮะเว็บแรกเลยเดี๋ยวนะ ไปไหนแล้ว เอาใหม่ เว็บแรกนี่ มันขึ้นมาแนวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็แอดก็เลื่อนไปนี่ครับมันจะทำเป็นตารางมาให้นี่ครับเนี่ยเป็นตารางมาให้นี่นะครับนี่เป็นตารางมาให้แบบนี้นะครับแบบนี้แล้วเขาก็จะบอกเลยอันนี้ โค้ดหนึ่งเนี่ยแอดรับไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองอีกทีก็ได้นะครับลองอีกทีหนึ่ง ปั๊บมันก็จะขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วก็วาง ใช้ไปแล้วนี่นะครับ เนี่ยแอดใช้ไปแล้วแล้วก็ลบเสร็จก็ปัดไป นะฮะแล้วก็มาโค้ดที่2 TGS คัดลอก นะอดทนหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เพื่อไอเทมพิเศษนี่ถูกใช้ไปแล้ว นี่ ว่า เมื่อวานซืนนี้แอดมานั่งลองไล่ดู ก็เก็บไปบ้างบางเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะมีเหลืออีกไม่กี่โค้ดหรอกที่แอดยังไม่ได้ เนี่ยชุกใช้ไปแล้ว แสดงว่าแอดก็เก็บไปหมดแล้ว ทีนี้มันเหลือเผื่อจะไปเจอเศษที่ ยังว่างอยู่ลองดูนะครับลองดู แอดเก็บไปยังไงครับเก็บให้หมดครับ ปั๊บมาแล้วนี่ หมดอายุโอเค หมดอายุแล้วก็ผ่านไปนะครับ ผ่านไปแล้วก็ไปเมื่อกี้นี้อะไรเซียแล้วนี่ Starseed แล้วครับ คัดลอก คัดลอกแล้วก็วาง คูปองนี้ถูกใช้ไปแล้ว ใช้ไปแล้วเราก็ลบทิ้งไป คุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปทำดูนะครับเพราะถ้ายังไม่เคยใช้เลยเนี่ยรับรองว่าได้แบบจุกๆเลย300ใบอ่ะ โอ้โหรับสมัคร ทีม Procyon ได้เยอะแยะมากมาย ดีไม่ดีเนี่ยสามารถทำ UR ทำ MR อะไรได้เลยฮะอัปเกรด Android ของเราได้ไกลเลยแหละนะฮะ เอาละครับถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ เก็ตแล้วหรือเปล่าเอามาเอาอันนี้ Starseed Girl แล้วมาเอาอันนี้ นี่ฮะ นี่เขาจะบอกอย่างนี้แหละเราลองดูนะครับ แอดทำทั้ง4เว็บมันก็เลยมาเจอซ้ำกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ แอดก็จะใช้ไปแล้ว แต่เว็บนี้แอดยังไม่ได้มาลองไง แอดนี้แอดยังไม่ได้มาทำแสดงมันไปซ้ำกับอีก3เว็บที่แล้ว นะฮะ แต่แอดก็พยายามทำ ทุกเว็บนะฮะที่เจอเนี่ย มันก็มีบางเว็บที่ หลุดรอดหลงมา คือว่ามีบางโค้ดที่ยังหลงว่างมา เดเนสลองดูนะครับ แต่ของแอดเนี่ยส่วนใหญ่แอดจะใช้ไปแล้ว อ่ะโอเคเอาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เพราะว่า ของแอดจะมาทำไปซะเยอะแล้วนะฮะก็เลยทำให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะออกจากหน้านี้ไปนะออกจากหน้านี้ไปเนี่ยไปอยู่ที่หน้า home หน้า home เนี่ย มันก็ไปได้นะครับมันก็ไปได้อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยใช่ไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่หน้านี้ไม่ใช่อยู่ นะฮะ หน้านี้ก็ยังไม่ใช่ไม่เป็นไรครับถ้ามันมีหน้าโฆษณาขึ้นมาก็แตะตรงนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันหรือจะไปตรงนู้นก็ได้นะครับ ครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็นของขวัญ Happy Christmas สำหรับผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเล่น starseed ทดสอบ starseed กับเรานะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ ให้ความสุขสนุกสนานกับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆในวันคริสต์มาสได้พอสมควร ก็ ทีนี้ก่อนที่จะ ไปดูอย่างอื่นแอดคิดว่าเราไปปฏิบัติการกันสัก นิดหน่อยดีกว่า นี่ฮะ โจมตีเลยถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย25แล้วเนี่ย แอดลุยมาถือที่ sector 5นะครับ sector 5 sector 6เฮ้ยลืมแล้วเนี่ย กลยุทธ์ เอากลยุทธ์นี้แหละ สั่งการก็เอาอันนี้แหละโอเคอยู่ นะครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โจมตีเลย นะครับ ตอนนี้ฝ่าย Red Chip ก็ประมาณ 60 เลเวล 60 กว่าละ ของเราก็ ของแอดจะอยู่ที่ทีมแอดอยู่ที่ประมาณ 70 ก็ยังลุ้นกันได้อยู่นะครับ ยังลุ้นกันได้อยู่ ตอนนี้แอดก็จะใช้เวลาถ้ามีเวลาเข้ามาเล่นนะครับถ้ามีเวลาเข้าเล่นใน
これはさすがに予想外でしょう。この剣にかけて
starseed ก็จะปล่อยให้ลุย อันนี้แอดบางทีแอดใช้ลุยแบบ auto เลย
最大火力
นะครับไม่ต้องมานั่งกดไปทีละด่านทีละด่านทีละหนึ่ง stage หนึ่ง stage แล้วไม่ต้องแล้ว แอดใช้งี้เลยขี้เกียจกด ปล่อยให้เขาลุยไปแล้วแอดก็ไปทำงานทำธุระของแอดได้
縮小パーティーです。すみませんね。
เดี๋ยวจะบอกวิธีนะครับ
私はそういう賑やかな場所
ปลดล็อกไปแล้วหนึ่งนะครับ นี่ครับ
似つかわしくありませんの。
คุณผู้ชมกับเพื่อนๆใส่ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เขาจะดำเนินการโดยอัตโนมัติ นะดำเนินการโดยอัตโนมัตินี่นะครับ ลองดูนะ แตะปั๊บ เห็นไหมครับ เขาก็มีแถบสีส้มวิ่งปื๊ดพอเสร็จแล้วเขาก็จะลุยให้เรา นะจะลุยให้เราครับขึ้นมา 67 แล้วนะครับคู่ต่อสู้เรา 67 แล้วไล่มาแล้วเลเวลไล่มาติดๆกันแล้วนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ วิธีการ สำหรับ คลิป Happy Christmas
永遠におとなしくしてて。
ขอให้ทุกท่าน
これはさすがに予想外でしょう。
มีความสุข นะครับ สุขภาพแข็งแรง ได้ลุย Starseed ลุยแรงพิเซอร์กันยาวๆนะครับ
これがビート一緒。サウザンド
ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
この剣にかけて勝利を。
สวัสดีครับ
ここからは華麗なる逃走劇の始
ลืมบอกไปครับว่าเมื่อรับรางวัลมาแล้วเนี่ยใส่โค้ดรับรางวัลมาแล้วเนี่ยจะไปดูรางวัลที่ไหนรับได้จากตรงไหนรับได้จากตรงนี้นะครับ อยู่ที่ จดหมายนี่นะครับ แตะเข้าที่จดหมายเลยนี่ฮะ แล้วมันก็จะมี ตรงนี้ออกมาเป็น89วันเลยนี่เยอะแยะเลยตลอดแนวเลยพรึบพรับเลยตรงนี้นะครับพรึบพรับเลย ก็ แตะรับทั้งหมดตรงนี้นะครับ รับทั้งหมดนี่นะครับ รับเลยฟึบ นี่ฮะ ตั๋วที่ได้ก็จะเป็น เนี่ยครับจะเป็นตั๋วประมาณนี้ครับ เป็นตั๋วทองตั๋วเขียวนี่นะครับ เป็นตั๋วที่จะเปิด กาชาหรือรับสมัครโปรเซออนของเรานะครับเนี่ยฮะพอรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไปอยู่ตรงนี้เวลาเรารับสมัครโปรไซออนเนี่ย เห็นไหมครับ เรารับสมัครโปรไซออนส่วนใหญ่จะเป็นมันจะได้เป็นรับสมัครทั่วไปนะครับ เป็นรับสมัครทั่วไปนี่นะครับ แต่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยฮะ เฮ้ยเนี่ย ของแอดเนี่ยใช้ไปจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาเป็น200กว่าเพราะว่ามันมีบางโค้ดที่แอดไปรับแล้วมันได้เพิ่มมานะทั้งหมดคุณผู้ชมกับเพื่อนๆน่าจะได้300บวกลบนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็น300บวกนะครับ ลืมบอกไปครับว่าเมื่อรับรางวัลมาแล้วเนี่ยใส่โค้ดรับรางวัลมาแล้วเนี่ยจะไปดูรางวัลที่ไหนรับได้จากตรงไหนรับได้จากตรงนี้นะครับ อยู่ที่ จดหมายนี่นะครับ แตะเข้าที่จดหมายเลยนี่ฮะ แล้วมันก็จะมี ตรงนี้ออกมาเป็น89วันเลยนี่เยอะแยะเลยตลอดแนวเลยพรึบพรับเลยตรงนี้นะครับพรึบพรับเลย ก็ แตะรับทั้งหมดตรงนี้นะครับ รับทั้งหมดนี่นะครับ รับเลยฟึบ นี่ฮะ ตั๋วที่ได้ก็จะเป็น เนี่ยครับจะเป็นตั๋วประมาณนี้ครับ เป็นตั๋วทองตั๋วเขียวนี่นะครับ เป็นตั๋วที่จะเปิด กาชาหรือรับสมัครโปรเซออนของเรานะครับเนี่ยฮะพอรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไปอยู่ตรงนี้เวลาเรารับสมัครโปรไซออนเนี่ย เห็นไหมครับ เรารับสมัครโปรไซออนส่วนใหญ่จะเป็นมันจะได้เป็นรับสมัครทั่วไปนะครับ เป็นรับสมัครทั่วไปนี่นะครับ แต่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยฮะ เฮ้ยเนี่ย ของแอดเนี่ยใช้ไปจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาเป็น200กว่าเพราะว่ามันมีบางโค้ดที่แอดไปรับแล้วมันได้เพิ่มมานะทั้งหมดคุณผู้ชมกับเพื่อนๆน่าจะได้300บวกลบนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็น300บวกนะครับ ก็ขอให้สนุกสนานกับแบงกิเซอร์นะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ